อุบลราชธานี เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งดอกบัวงาม อีกทั้งยังเต็มไปด้วยเหล่าบรรดานักปราชญ์ผู้รู้ที่ได้ช่วยกันสร้างบ้านแปลงเมือง นับแต่ครั้งอดีต จนกระทั่งถึงปัจจุบัน มีประเพณีแห่เทียนพรรษาที่เป็นมรดกสำคัญให้ทุกคนได้ยึดเหนี่ยว จนกลายเป็นมรดกของชาวโลกที่ทุกคนได้ชื่นชม ด้วยความเป็นเมืองแห่งนักปราชญ์และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเช่นนี้ จึงได้เกิดแนวคิดในการสร้างอุทยานบึงบัว ด้วยการดำเนินงานของมูลนิธิอุทยานบึงบัว เพื่อให้กลายเป็นมรดกสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่จะเป็นเอกลักษณ์ของชาวเมือง รากคิดในเรื่องนี้เกิดจากกลุ่มบุคคลผู้มีจิตอาสาที่อยากจะสานต่อการสร้างบ้านแปลงเมือง เพื่อให้ทุกคนมีความเป็นหนึ่งเดียว ทั้งนี้เนื่องจากอุทยานที่ว่านี้ไม่เพียงเฉพาะจะเป็นแค่มรดกเชิงสัญลักษณ์ที่มีตัวอาคาร บึงน้ำ ดอกบัว หรือรูปแบบอื่นๆเชิงกายภาพเท่านั้น หากแต่ที่นี่จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ ทั้งบริเวณอุทยานในพื้นที่ ห้าร้อยสิบสอง ไร่ หรือที่เรียกว่าอุทยานชั้นใน และที่สำคัญยังมีชุมชนรอบๆอีก แปด ตำบล ซึ่งก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งนี้ หรือที่เรียกว่าอุทยานชั้นนอก เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษามีชีวิตของเกษตรกรไทย
ห้าร้อยสิบสองไร่เนี่ย เรามองว่าสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่มันเสริมส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนด้วยและในเชิงของบริบทของจังหวัดด้วย ในผืนดินเนี่ยฮะมันจะเป็นไฮไลท์นำเสนอเหมือนนิทรรศการ โดยเป็นนิทรรศการแบบสามมิติ เกือบเสมือนแต่ไม่เหมือนก็เลยคิดว่าในผืนน้ำเราจะทำอาคารขึ้นมาอาคารหนึ่ง เรียกว่าอาคารหอเทียนชัย ให้มันเป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่นในภูมิภาคนี้เลย
ที่ผ่านมาได้มีความพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการลงมือปฏิบัติเพื่อดำเนินการให้เกิดเป็นรูปธรรมเพื่อสนับสนุนแนวคิดนี้ ทั้งโครงการปลูกบัวทั่วเมืองอุบลที่ดำเนินการโดยจังหวัดเช่นการปลูกดอกบัวในเขตพื้นที่ตำบลไร่น้อยหรือพื้นที่บริเวณรอบๆทุ่งศรีเมือง แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีความต่อเนื่องหรืออาจจะขัดกับหลักการเดิมที่วางไว้จนทำให้โครงการอุทยานบึงบัวเคลื่อนตัวไปได้ช้า อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยก็ยังมีการดำเนินงานการสร้างศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตบริเวณขอบบึง ซึ่งที่นี่ก็จะกลายเป็นศูนย์หลักอีกแห่งหนึ่งเพื่อรองรับอุทยานบึงบัวที่กำลังจะเกิดขึ้น
ก็คือถ้าเผื่อเราเราสรุปตามบริบทของงานอุทยานบึงบัวที่ เราได้ วางโมเดลเอาไว้ มันจะเกิดประโยชน์ในด้านของการศึกษาและเรียนรู้ ประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของการ ท่องเที่ยว แล้วก็ประเด็นที่สามก็คือวิถีชุมชนที่มันจะเกิดขึ้นเพราะบริบทของอุทยานบึงบัวนั้นมันจะเริ่มจาก สิ่งที่จะอยู่ภายในบึงบัวนั้นก็คือ บัวอุบลชาติซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีพูดถึงเรื่องโดยบริบทจริงๆนะนะเราจะเป็นศูนย์รวมของ ของจิตใจของชาวอุบลคือไม่ว่าจะเป็นนครธรรมสองนครเทียน และตัวที่สุดท้ายก็คือนครแห่งอารยธรรม ตัวนี้ คือตัวที่จะสืบทอด วิถีชีวิตของชาวอุบล ในส่วนอื่นๆที่ เราค่อนข้างจะลืม หรือลืมเลือนหายไปแล้วเราจะนำกลับคืนมาอยู่บนวิถีของอุทยานบึงบัวตรงจุดนี้อันนี้คือเป้าหมายจริงๆที่จะทำ
ถ้าหากการดำเนินโครงการอุทยานเสร็จสิ้นเรียบร้อย ผู้ที่จะได้รับประโยชน์คงไม่ใช่เฉพาะชาวเมืองอุบล หากแต่รวมถึงชาวไทยและทุกคนทั่วโลกที่จะได้ยนโฉมและเห็นวิถีเกษตรของชาวบ้าน อีกทั้งยังมีแหล่งธรรมะให้ทุกคนได้ศึกษา สำคัญอยู่ที่ว่า ณวันนี้ทุกคนต้องร่วมกันเพื่อผลักดันโครงการนี้ให้เดินหน้าต่อไป เพื่อให้เมืองอุบล เป็นราชธานีแห่งความอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากคนทุกข์และคนโกงอย่างแท้จริง